สวัสดีครับ ผม Dusit ครับ วันนี้ผมจะมาใช้ AI ตัวหนึ่งในการเขียนบทความภาษาไทย มันระบบจริงๆมันจะช้าแล้วก็อาจจะบางอย่างมัน gen ขึ้นมาให้ไม่ได้ เช่นเรื่องวิดีโออะไร ถ้าเราเขียนบทความที่ซับซ้อนหรือลึกเกินไปตามซอกซอยอะไรเงี้ยมันก็จะหามาไม่ได้ ก็ได้ระดับหนึ่งเรื่องนั้นเราก็ค่อยมาแก้เอาในระบบแอดมินของบล็อกแล้วกัน เริ่มแรกเนี่ยในความคิดผมก็คือผมให้ ChatGPT คิดให้ผมว่าสิบบทความเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทย มันก็มีเส้นทางท่องเที่ยวที่ต้องลองในประเทศไทย อันนี้ก็ดูกว้างไป สถานที่ท่องเที่ยวเรียนรู้ในประเทศไทย อันนี้ก็กว้างไป สถานที่พักน่าสนใจกิจกรรมเอ่ออย่างนั้นผมจะลองเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าลองในประเทศไทย ผมจะเอาอันนี้ไปถามต่อดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง ผมก็มาถามสิบเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าลองในประเทศไทย มันก็บอกมาว่าเส้นทางวัฒนธรรมอ่าน่าสนใจ แล้วไม่บอกสองที่คือกรุงเทพกับเชียงใหม่ เส้นทางเลาะทะเลและเกาะ อันนี้มีเกาะสมุยเกาะพัง ผมจะลองเส้นทางวัฒนธรรมแต่เป็นเชียงใหม่แล้วกัน ผม gen ของกรุงเทพไปแล้ว ผมก็จะ gen เป็นของเชียงใหม่ เส้นทางวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ ผมก็จะก๊อปมาเลย เพราะดูแล้วเนี่ยมันทำงานน่าจะทำงานร่วมกันกับ ChatGPT ผมไม่ได้เอา ChatGPT เขียน แต่ผมจะใช้ เอส อี โอ Writing ตัวนี้เป็นตัวเขียน ผมก็จะผมใส่ main keyword ให้มันก่อนว่าเรื่องอะไร แล้วเดี๋ยวมันจะ gen title มาให้ ผมต้องเปลี่ยนภาษาก่อนตรงนี้ให้เป็นภาษาไทย ก็เป็นภาษาไทย แล้วก็ลักษณะคำพูดเอาเป็นทางการเล็กน้อยเอ่อพูดถึงประมาณเล่าให้คนอื่นฟัง Target ก็ประเทศไทย ไอ้ที่เลือก Target เนี่ยเพราะว่ามันจะมีผลกับการ gen เพราะว่าตัวนี้มันจะ gen keyword ออกมาให้ด้วย ที่จะใส่ไปในบทความเนี่ย เพราะเรื่องเขียนบทความเนี่ยหรือทำ Google AdSense หรือให้คนมามองเห็นเนี่ยเรื่อง keyword เนี่ยสำคัญ แล้วตัวนี้มันจะ gen มาให้ด้วย อันนี้ก็ข้ามไป อันนี้คือสร้างรูปมาสามรูป แล้วก็มีวิดีโอไหม ผมกลัวว่ามันจะหาวิดีโอมาใส่ไม่ได้ ก็เอารูปแค่สามรูปพอ โอเค เอารูปวิดีโอไม่ต้อง อันนี้คือ gen keyword เป็นส่วนมากจะออกเป็น long tail keyword long tail keyword เนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับที่ทำ affiliate หมายความว่า long tail keyword เนี่ยคนที่เขียน keyword ยาวๆขนาดนี้เนี่ยในการค้นหาเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะซื้ออะไรบางอย่างแล้ว อันนั้นเนี่ยเทคนิคแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพูดอีกเรื่องนึงในการเรื่องการตลาดเรื่อง เอส อี โอ อันนี้จะบอกแบบคร่าวๆ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของผม ผมก็จะเลือกเป็นเชียงใหม่ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ขนาดของบทความ ขนาดของบทความเนี่ยก็จะมีไซส์ของ small small medium large ถ้าน้อยเนี่ยอย่าง small เนี่ยมันแค่พันกว่าถึง สองพัน เอ่อ medium เนี่ย สองพันสี่ร้อย จริงๆเนี่ยยาวเกินมันก็ไม่ค่อย ตอนนี้เนี่ยเป็นบทความใหม่พยายามเขียนให้มันยาว เพราะ Google เนี่ยต้องการ สองพัน กว่ากว่าถึงจะดี ก็ gen นี้ก่อน ตะกี้เลือกภาษาและเป็นภาษาไทย เช็คให้ชัวร์ว่าเป็นภาษาไทย target ก็เป็นไทย โอเค ก็ gen title สี่สิบห้า คำ เส้นทางประวัติศาสตร์เชียงใหม่ ตำนานแห่งล้านนา อ่า ใช้ได้ รู้อีกนะว่าตำนานแห่งล้านนา โอเค ก็ run มันอาจจะใช้เวลาหน่อย ระบบก็ run บทความให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบนหน้าเว็บไซต์กัน ถ้ามีลิงก์ตรงนี้ ตรงนี้แสดงมันเอาไปโพสต์ให้แล้ว นี่เส้นทาง เส้นทางวัฒนธรรมและเส้นทางและประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ ก็ประมาณนี้ ถ้าเรามาดูอ่านดูในรายละเอียด <coughs> มันก็มีคำแปลกๆอยู่บ้าง แล้วก็รูปก็ใช้ได้อยู่ มันก็เจนมา อันนี้ก็เอารูปมา นี่ก็รูปอาจจะแปลกๆหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นเจนมาจาก ai อ่ะ มันก็จะแปลกๆหน่อย คำพูดก็อาจจะแปลกๆหน่อย วัดพระสิงห์เป็นวัดที่มีความสำคัญและมีความเชื่อถือสูงในจังหวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสถาปัตยกรรมความงามอยู่ทั่วทั้งวัดก็กว้างๆไม่ได้ลึกอะไรมาก เราอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วก็เขียนเพิ่มเข้าไปโดยที่ใช้ keyword ฝังเข้าไปทีหลังได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเอาเชิงปริมาณไว้ก่อนก็เอาตามนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นหน้าแรกผมก็ยังตกแต่งไม่เรียบร้อย โลโก้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้สร้างรูปมาจาก ai ก็อันนี้ก็มีระบบตะกร้า เดี๋ยวอาจจะค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าทำอะไรกับระบบตะกร้า อาจจะปิดไปทั้งหมดแล้วค่อยเปิดทีหลังเป็นการจองโรงแรมอะไรก็ว่ากันไป นี่ก็ยังไม่ได้แก้ไขอะไร โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ